สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลำลำด้วยๆมื้อนี้มาเยี่ยมยาม ขอกงัว พี่น้องทั้งบ้านกองขัน หมู่หาตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย
แหม อย่าซนกันแม่
เบิ่งขอกงัวเราย่ำฝนเราไปเลี้ยงใส่ก็มีแต่ไห้ตะหน้าแท้
แม่นซนกันนี่หยัง
ยาย ยาย สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเบิ่งงัวงามพอนี่อยู่ขอกไปเลี้ยงทางไหนงัวซุมื้อนี่
โอ้ยไปลงท่ามพุ่นละ
ลงถ้ำ
ครับ
จักตัวงัวอยู่นี่
งัว12 ตัว้
โอ มีแต่งัวใหญ่งัวไทยกลางตัวนี้แม่
งัวไทยกลางพุ่นน่ะมีเข้ามีเสือกเหมือนทุกตัว
โอ้เฟี้ยงก็เต็มคอกเต็มฟาร์มพี่น้องเอ้ย
เสือกบ่อืดไปล่ามเอา
ฮะ
เสือกกับไปบ่อืดไปล่าม
เอาเสียกบ่เลี้ยง
แม่นเสือกเลี้ยงลวดเลี้ยง
อันพี่น้องอยู่ทั้งกองขันตัวเนาะแม่นบ่
แม่นแม่
กองขันคือโพสี
บ้านกองขัน
กองขันหมู่หา
หมู่หาตำบลนาหนังล่ะ
ตำขันหมู่หาตำบลหนังโพนพิสัยหนองคายนำกันล่ะพี่น้องพี่กัดมื้อนี้ ลุงอ้วนผ่านมาพอดีก็เลย แวะมาเบิ่งขอกงัว
หัวคอกใหญ่แต่หัวหลาย
คือไปตามหม่องว่านเขาว่านน้ำอ้อมคางอ้อมเบียวสิไปเลี้ยงทางใดสะดอก โอ้งัวจังได๋มาเลี้ยงมาใส่แต่เนี้ยงัวอันบ่มีหม่องเลี้ยงก็ได้ ขนาดเอาเสียกเลี้ยง โอ้บ่ตื่นดอกเว้ยหูอยู่
ตื่นบ่ตื่นแต่ว่าคันมันไปเลี้ยงนี่เสียง แปลกๆนี่เอาละหูต้องร้องแลน
<laughs> ฮะ
จังว่าเสือกเหย้าหั่นล่ะพุ่นหญ้าพุ่นบ่ทันได้หาเพิ่นอยู่
อันสิบ้านเขาบ่ครับที่จังไดนี่คือไถอ้อมข้างอ้อมแมวเบิดแล้วนี่
อันนี้สีดำเอานั่นตะกร้า
ว้าโทมัสสิขยันแท้พี่น้องเอ้ย
ไว้บ่ดำยังไงมันสิได้กินข้าวมีแต่หญ้าซุ่มวานนั่น
บ่บานเลยบ่ดำเลย
ดำเอานี่
โอ
เอาสองเท่าได้ย่ำเท่ากับแต่ดึก
้ สองเท่าบ่เนี่ย
แม่น
แม
ลูกชาย่ลูกสาวก็บ่มี
น อยู่สองเท่าพี่น้องเอ้ย ทั้งเลี้ยงงัวทั้งเฮ็ดนา
ปลูกหญ้าน้ำเนี่ยนั่นตัดหญ้า
ปลูกหญ้าไว้พร้อม มานี่เพิ่นสิดำนาเพิ่นว่าเพิ่นเอาโคกวานกาเด้อพี่น้องไอ้ทางบ้านลุงอ้วน
ฝนบ่ตกดอกแต่ว่าสูบน้ำสาเอา
ทางตำบลนาหนังนี่ สูน้ำสาวบ่นี่
แม่น
โอ้หัวกระไถหุดหน้าพี่น้องหัวกระไถหุดหน้า พี่น้องทางบ้านกองขันหัวกระไถหุดหน้า เพิ่นไถหุดหน้าไว้เพิ่นว่านกาไว้เพิ่นสิดำนา
ย่างไปเบิ่งตะกร้ากำลังวาน
โอ้ พี่น้องทางฝั่งซ้ายเป็นไงเนาะทางสปป.ลาวคนทองคนเที่ยวบ่เนาะ ทางจังหวัดหนองคายนี่ ฝนเริ่มตกเริ่มลงผู้ใดว่านเขาก็ว่านแล้วเกือบเบิดแล้วล่ะ อันนี้เพิ่นสิดำนี่เพิ่นก็เลยว่านกล้าไว้เพิ่นสิดำเอาสองเท่าท่าน มาแวะส้มงัวเพิ่นนำ สิไปเลี้ยงถ้ำมาท่านเพิ่นว่า โอ้งัวหลายตัวงัว12ตัว บ่ว่าอยากขายอยากเปิดราคาอยากตัวบ่ครับอยู่นี่
ว่าท่านไหนว่าให้มันอันนั้นมันว่าแม่กำลังแม่สาว
ใส่งัวแม่สาว
นี่ละสองแม่นั่น
งัวผู้บ่มีอีกตัวบ่
แม่น
พ่อค้าคือต้องการแต่งัวผู้น้อยผู้ใดก็ได้
โอ้ยผู้น้อยก็ว่าแต่งัวน้อยไอ้ติ้งกับยาผู้จีตายนี่
<laughs> โอ้
ว่าโอ้ยงัวถือว่า
เอองัวถือติ
เออ
แต่ว่าเนื้อกิโลบ่ลงบ่
บ่บ่บ่
ซุมื้อเท่าใดโลกิโลเนื้อกิโล
เพิ่นว่า280
โอ้ขนาดงัวถึกๆ
ลงให้20 บาทงัวน้อยเพิ่นว่านี่ยาปันหยังหยังก็บ่ได้
โอ้ งัวเราก็มีตัวงามในพี่น้องงัวไทยกลาง
พี่ทั้งพี่นอนเกี่ยวเรื่องมันกินเรื่องอิ่มแล้ว
ฮะ โอ้ขี่นี่บ่ได้ขายบ่ปีนี้นี่จังได
ขายแต่ว่าออกไปเหมือนเรามาใหม่ออกใหม่ตากออกไปพุ่นอีก
เออพวกบ้าน
เพื่องกับบ้านน้องหอยละมาอันให้
ๆว่า
ไอ้ข้ามาอัดให้
อันนั้นปกติงัวแม่ซ้ำนี่ตัวละเท่าไหร่ครับนี่เขาซื้อขายกันซุมื้อนี่เนี่ย
จังหวะ
อันนี้แม่
เอ้ามันก็สิบ่ได้ห้อยสิให้11 12นี่
เนี่ย
แม่น
แม่นางบ่ครับนี่
แม่นคันเอาไปซื้อ18หรือ20พุ่นรู้บ่
เอาคือว่างัวถือแท้คือสิแพง
ใช่คันเอาไปหาเขา
กันเฮาไปหาซื้อเป็นซั่นติ
แม่นคันมาซื้อเฮาเฮาบ่ได้ดอก
10 11อะติซ้ำเนี่ย
แม่น
โอ้งัวพี่น้องเอ้ย
เอางัวเถิงใหญ่ๆเนาะเขาไปถามว่า39ว่าซั่นบัดมาเอาน้ำเฮา26นึง
งัวก็บ่เป็นงัวจ้อยเด้งัวเหลี่ยมงัวใสดิคือยังงัวเราพุ่นน่ะ
เรือมดี
เราว่าพ่อค้ากันมาถามมาซื้อก็ประมาณหมื่นหรือ11,000นี่ล่ะว่าซั่นแล้วว่า
แต่ว่าคันมันคันเฮาไปซื้อบ่ต่ำกว่าอันนั้นน้ำบ้านในห้อย
เออแต่ว่าคันเฮาสิไปหาเลาะมาซื้อประมาณ18ว่าซั่นเนี่ย17 18ว่าซั่นโอ้งัวถือหญ้าไม้กำลังเหลี่ยม ลงท่ามหมดละติ
ข้ามลูกเขาคง
เอาเสียกลามมาอย่างเดียวมันติคือบ่ปล่อยมันโลดบ่มีหน้าปังหน้าแท่ง
บ่แม่นอันนั้นนี่
ฮะ
แม่นเฮาบ่อันนั้นเฮายางบ่ทันมัน
โอ้มันเร็วโอ้
เฮาให้มันกินซ่าๆไปแล้วก็ห้อย
ค่อย
เร็วก็ปลูกตัวนั้นไว้
ค่อยย้ายไปติ
แม่น
โอ้สิปล่อยจักโมงแล้วครับดิ
4 โมง
โอ้
เจ้าเห็นบ่ซั่นน่ะคันตัวไหนพาแล่นพายางมันก็ยางก่อนมันก็ไปนำกัน
เอาแม่ลวงๆแล้วลามไว้ติ
เออแม่ลวงลามมันก็วนกินอยู่หั่นละแปนจักง่ายไหม
เออเฮายับไปนำ
ไม่บางคนก็ว่าบ่ถูสาวบ่มันบ่กินบ่ว่ายามแลงยังกินมืดยังไรของว่าผู้แม่
<laughs>
4 โมงแลงไรของว่าบัดนี้
โอ้ เบิ่งหม่องพื้นที่เลี้ยงก็สิเลี้ยงมาตั้งหลายปีเนาะเลี้ยงงัวนี่เนาะ
แม่น
โอ้
เลี้ยงแต่โอ้หลายปีแล้วแต่กี้เลี้ยงควายตัว
โอ้แต่กี้เลี้ยงควาย
เออควายเป็นลงสาขันเจ้าดากันขึ้นเงินพยาบาล
โอ้โห
เปลี่ยนมาเอางัวงัวก็เลี้ยงแต่หน้าเจ้าของเนี่ย
โอ้แต่กี้เลี้ยงงัวโอ้เลี้ยงควายพี่น้องเลี้ยงควายมันอึดหม่องซุมื้อมันสถานที่คับแคบเขาไปลงน้ำลงสาเขาเจ้าก็ยากว่าซั่น
โอ้ยไปหน้าปังเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนี่เดี๋ยวนี้
บ่
แม่นต่อไปเขาฉีดบ่บอกก็งัวตายแล้ว
โอ้ อันตรายเด้เนาะ
แม่น
ผู้เลี้ยงงัวซุมื้อน้ำหน้าปังหน้าแซงเขาเจ้าก็สีดพืชสีดหญ้าไว้พี่น้องเอ้ยทำมันรับวังเอาผู้เลี้ยงงัวก็ได้เพราะว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำถ้ำ
เสือกก็หลายเขาก็หลาย
เออแต่น้ำเลี้ยงคือเขาเสียกผูกไว้สรุปแล้วคอกนี่จักไปเราซื้อวางไหนเราพ่อใหญ่ก็ลืมถามซื้อเราพ่อใหญ่ซื้อวางไหนพ่อใหญ่
พญายจักประจักษ์ผมพันธุ์
โอ้ประจักษ์ผมพันธุ์ว่าซั่นเราว่า
กองขันตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเอ้ยจังหวัด
<laughs> จังหวัดหนองคายเราเอาไหลลื่นขนาดที่พ่อใหญ่ก็ได้
ออกดูออกทีวี
เออ
สัมภาษณ์อยู่ด้วย
ตำบลหน้าหนังบ้านกองขันหมู่หา
มาถามตลอด
ตำบลหน้าหนังพ้นพิสัยหนองคายล่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็สิปล่อยงัวจักหน่อยล่ะ3 โมงกว่า4 โมงนั่นล่ะแล้วว่าลุงอ้วนผ่านมาทั้งสั่งอันทั้งเส้นทางนี่แหละสิไปสั่งความกันเลยแวะถามข่าวเรากันนะเห็นงัวเราเต็มคอกอยู่สนุกเทียเราอยากเปิดราคาขายจักตัวแล้วว่าบ่มีงัวผูน้อยดอกมีแต่งัวแม่ฮะ
งัวแม่นางนี่
โอ้งัวเราบ่มีงัวผูเด้พี่น้อง
ออกมายังไงบันขายแม่เขาเลี้ยงมีแต่งัวผู
พวดอ่ะงัวเรางัว12ตัวมีแต่งัวแม่เบิดแล้วว่ะงัวผูบ่มีจักตัวเอ้านี่เด็กบักผูน้อยตัวหนึงนี่จักเดือนจักเดือนแล้วนี่
ปีมันจังสีรถ
<laughs>
เอาหามันดอก
เออ
มันกินนมมันขึ้นเนี่ยตัวนี้
มีลำเวียนงัวผูน้อยตัวเดียวประดับมุ้ยนี่มันมีแต่งัวแม่เลี้ยงงัวจะไหนออกไม่ต้องงัวแม่แล้วว่างัวผูมี
ไว้ไก่ก็เต็มพื้นเต็มที่อยู่ด้วยนี่
โอ้ไก่ก็หลาย
ลงปศุสัตว์ไปลงมันเขา
โอ้
แต่ว่าดำหน้าลงขันบ่มีน้ำนี่ห้อยมันจะได้ขายออกมาแล้วไก่ก็เลย
มันสิลงเคลียร์เขาเคลียร์น้ำห่อ
แม่น
จะทางไหนล่ะครับบ้านอยู่ในบ้านหมดเฮียนอยู่ในบ้านหมดติ
แม่นเฮือนอยู่บ้านพุ่นละ
โอ้หน้าไก่บ้านบ้านไก่หน้า อันนี้ก็มีบ้านพี่น้องไทยบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าหน้าเราติดติดบ้าน โอ้เราบ้านเขาบ้านกล้าไว้ มาสิดูสิมันแท้พ่อใหญ่อันตั้งบ้านกงขันเฮา
ให้ลงไม้
สิดำหน้า คนทางเขาบ้านเขาโอ้เขาควักเขาสวน ของงัวแล้ว
นี่นะ
บ้านกองขัน หมู่ 5
ที่ขยายออกดี
ดอกไม้ยังล่ะครับนี่คืองามแท้
ดอกกระพึกไว้
นี่ว่าเขาเอิ้นกระพึก
มีมงคล
กระพึกติ
วันนี้วันที่ 1นี่เลขออกเลยนี่
โอ้เพิ่นว่าอีกแล้วบัดนี้ได้ตัวไหนเนาะเลขออก ดอกกระพึกแล้วว่าเนี่ย
พี่มาถ่ายจังซี่จังหน่อยมันหล่นสิหมดแล้วล่ะงามๆก็มาถ่ายหลายแล้วล่ะ ขยายเอาไปปลูกอยู่วัดอยู่
เขาใส่กิ่งบ่ครับปลูกจังได
เอาเบี้ยมัน
เอาเบี้ย
แม่น
ว่ามันเอาหมากเอาหยังพระเพาะเม็ด
ตะกี้มันดอกมันบานงาม
ต้นกระพึกเป็นสิล่ะติ
แม่น
โอ้บ่ฮู้จักเด้ฮู้ก็ฮู้จักเองว่าต้นกระพึก
ต่อไปก็สิขยายย่ำงัวอยู่นี่ก็ปล่อยออกมาให้มันเข้าห่มนี่ความคิด
โอ้ไก่ก็หลายตัวนี่แม่ขายโลจักบาทครับไก่บ้านนี่
ฮะ
ไก่บ้านขายโลจักบาท
โอ้ยมันเดี๋ยวนี้เขาซื้อ70 บาท มันว่าหันหลายๆเพิ่นว่านั่น100อยู่ไอ้บ่มี100ว่าซั่นบัดเดี๋ยวนี้มันสิเกียร์เขาเกียร์ก้าเขาว่า70
70ติโอ้โอ้สิบอกเขาเอามาซื้อดอกเว้ยไก่โลละ70 บาทวันนี้ไหมไก่บ้านพี่น้องไก่เราหลายเราขายโลละ70 บาทเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเราไว้กันผู้ใดต้องการสิได้ไก่บ้านไก่พื้นเมืองเขานี่แหละ
พอดีพอดีตัวละโลนี่ล่ะ
ฮะ
ตัวละโลตัวละ8ขีดนี่ล่ะผู้ใดอยากได้
เออ
โลก็อยู่บ้านนี่จำบ่ได้หรอก
<laughs> ที่ถามมาแต่พ่อใหญ่ยังก็เหรอเออพ่อใหญ่ประจักษ์ขวกงวยทั้งทงแล้วหันเนาะมันกงขันมาหันเออก็เราขายไก่บ้านโลละ70 บาทพี่น้องเอออยากได้มาเอาโลหลายครับเอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนแวะผ่านมาก็เลยมาถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวไปเลี้ยงทางใดปล่อยทางใดสนอกมองใดก็มิตรทงตะทาเขาเจ้าบ้านเขาบ้านน้ำแล้วแล้วว่าแล้วไปลงถ้ำพุ่นแล้วท่านเอาเสียกเวลามไว้มองห้องเจ้าของก็สิดำหน้าบ้านนี่มาห้องกะวานกาเอาเป็นกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจบ้านเมืองสิละหาอยากหากินไปโศกวันมันผู้ใส่แรงงานก็ได้บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศให้สุขภาพแข็งแรงลำๆด้วยๆหาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เป็นกำลังแรงใจให้ราคาที่ถือก็สู้ไปสากลงัวพญายจักรทั้งบ้านกองขันหมูหาเฮาก็ถือหญ้ากำลังสิอ้วนสิพี่กำลังสิมีเนื้อมีหนังเราบ่ทันเปิดราคาขายหรอกเราว่า
กำลังอันนั้นอยู่
ฮะ
กำลังให้มันมีหญ้าบ่อึดหญ้า เนี่ยกำลังเพาะอัน
พอยังอีก
สิเฮ็ดกับหน้าโยน
เอาไปยังยืนหน้าประตูให้เบิ่งแน่สิ
สิเฮ็ดหน้าโยนเด้อครับเด้อ บัดนี้ผู้ใดอยากเฮ็ดหน้าโยนนำ
หน้าโยนอีหยัง
ห้วย เฮ็ดหน้าโยนนี่อันเขานี่แหล้ว
เอาบ่ดำติเด้อนี่
ดำน้ำเนี่ย
สิโยนเอา โอ้ มีสูตร
อันกำลังขยาย
บ่เจ็บหลังปวดเอวติ
แม่น
โอ้
จ้างลกกับแพงไว้กล้ากันเลย
เขาพันธุ์ใดล่ะ
ไม่พัน 22
โอ้ 22 มันเป็นเขาดอบ่ครับ
เขาดอ เขาดอ
ครับ
คันเวลาเฮาจ้างเขา เขาก็ว่าหยาบ เขาก็ลกสองมัด เขาสามมัด ไปกินเขามันเด้อ เขาก็บ่มา
เออ ครับ ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม
เอา
ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละเด้อ คุณบารักษา
<laughs>
ของติดเรา
ครับผม เออ เราว่า
เราให้มันเราเจริญรุ่งเรือง
<laughs> ครับ เอา
ได้เบิ่งของเรา
ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ เป็นกำลังแรงใจคนทำงาน คนใช้แรงงาน ว่าสิในประเทศต่างประเทศนะพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ